เด็กๆยุคนี้ก็อาจจะเล่นมือถือกัน แต่รู้ไหมว่าสมัยก่อนก่อนที่จะมีสมาร์ทโฟนเราทำอะไรกันนะ
โอเค นี่คือ friendship ของน้องหวาม
ช่องน้ำหนักเจ๊ปามเขียนว่าช่วยเลิกถามได้แล้วนะ สีโปรดสีขวา
เออ
จริงเหรอพอปั่นไปประมาณกลางซอยอยู่ๆก็มีเสียงฮู้ฮู้แรกเนี่ยกูหันชึบเลยพอหันชึบไปยัดแม่หมาสี่ตัววิ่งไล่
พี่น้องป.สี่สวัสดีครั
เย้
บ
เย
และนี่คือเล่าเข้าตา
้ เอาออกมาเลยเอาเต็มเต็มที่เต็มที่ว่าไปเลย
เล่าเข้าตะเนี่ยก็เป็นรายการที่จะมาเล่าทุกเรื่องในชีวิตของเราปีใหม่แล้วไงก็ต้องก็ต้องเริ่มเล่าใหม่
อ่ะ อืม
อืม
เออแต่พอปีใหม่เนี่ยมันก็เลยนึกย้อนกลับไปนะเว้ยว่าเออ
นึกย้อนไป
อ๋อ ผู้บรรยาย
เออมันใช่
เออ โลกเราทุกวันนี้มันมีโลกาภิวัตน์เต็มไปหมด
เออ
ทุกอย่างมันเต็มไปด้วย
ของกูอ้าวพวกเรานี่ก็อายุรวมๆประมาณสามสิบซึ่งโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเพิ่งมาดังตอนประมาณคุณอายุเท่าไหร่ตอนที่แบบเริ่มเป็นสมาร์ทโฟนแล้วอะ
อืม
สมาร์ทโฟนนี่คือ
iPhone อะ
iPhone
อืมสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของก็คือ
อ๋อ
iPhone สี่
iPhone สี่ เด็กๆยุคนี้ก็อาจจะเล่นมือถือกัน แต่รู้ไหมว่าสมัยก่อนก่อนที่จะมีสมาร์ทโฟนเราทำอะไรกันนะ
โอเค
อ่ะก็ผัดกันเล่าทีละคนว่าก่อนทำอะไร
อืม
เจ๊
อืม
เมื่อก่อนอ่ะคือมันยังไม่มีแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้เลยเนาะเออเวลาแบบคุยกับเพื่อนหรือการที่เราจะเลื่อนชั้นอ่ะจากป
อืม
.หก ไปม .หนึ่ง หรือม .หนึ่ง
อืม
ไปม .สาม มันเป็น เรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ทำใจยากมันไม่ใช่แบบไลน์เดี๋ยวนี้ไลน์คุยเออก็ต้องมีการเขียน
อืมอืม
friendship
อ๋อ
อ่า มีการเขียน friendship ให้กัน
เออใช่ใช่ใช่
แล้วเด็กๆนี่เขาไม่เขียนแล้วเหรอ
เขียนไหม
เขียน
เขียนหรอ
อ่ะโอเคตัด
ยังยังเขียนยังเขียนอยู่
คือ
friendship คืออะไร
friendship อ่ะมันคือมันจะเป็นสมุดเลยเล่มหนึ่งที่เหมือนให้เขียนชื่อนามสกุลอายุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนบอกความในใจเพื่อนคนนี้ว่าแบบเราอยากขอโทษหรือเราแบบรู้สึกยังไงกับเพื่อนคนนี้อะไร
อืม
อืม
ประมาณเนี้ยเออซึ่งไอ้เล่มเนี้ยเมื่อประมาณสามวันที่แล้วเพื่อนน้องปามถ่ายรูปส่งมา
จริงเหรอ
ให้น้องปามดูว่าปามปามมึงเขียนอะไร
คือมันอย่างนี้สมุด friendship เนี่ยมันจะเป็นสมุดที่ออกแบบมาเพื่อ friendship โดยเฉพาะ
อ่า
มันก็จะมีหน้าประวัติส่วนตัวอ่าแล้วก็จะมีชื่อชื่อ
เออ
อ่า
เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีคำแบบคำของยุคนั้นอ่ะอย่างเช่นคำว่าอะไร
อ่า
<laughs> นึกอยู่
ฟังอยู่เพลินๆก็ต้องมารับหน้าที่เป็นคนนำรายการซะแล้ว
สมมุติว่าถ้าเราพูดจะพูดกินข้าวเราก็เราเราก็จะพูดว่าอย่าลืมหาอะไรกระแทกปากด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเขายุคนั้นอ่ะเออ
อ่า
และนี่นี่ คือ friendship ของน้องหวาม
บันทึกลับเพื่อนร่วมห้องอ่า
เออ เนี่ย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 มันจะไม่ใช่คำว่าประวัติส่วนตัวนึกออกปะ
อ่าอ่า แล้ว มีช่องให้ใส่น้ำหนักกับส่วนสูง
ใช่
ตอนนั้นตอนนั้นหนักอะไร
ตอนนั้นเจ๊ปามสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
อ่า
ช่องน้ำหนักเจ๊ปามเขียนว่าช่วยเลิกถามได้แล้วนะ
อยาก
ก็คือ
อยาก
คือ
ตั้งแต่
นี่ปออะไร
อึดอัด
คือมี
ป ปหก
เออ
ปกติช่องชื่อถ้าเกิดเป็นสมุดบันทึกเขาก็จะให้เขียนว่าชื่อแต่อันนี้เขียนชื่อนี้แหละน่ารักที่สุดอ่านี่ชื่อช่องชื่อช่อง
เออ นี่แหละคำที่หมายถึงว่าสมัยก่อนมันจะอย่างเงี้ย
ช่องเบอร์โทรก็ได้โปรดโทรมาทีอีเมลอีเมลจ้าวันเกิดคือลืมตาดูโลก
เออเนี่ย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 
ฉายาสุดเท่เลขที่ในชั้นเที่ยวบ่อยๆที่ไหนจะบางเขียนว่าคงจะเป็นพัทยา
เอ
มาเด็กเด็กกามิกา
คงจะ
มันคืออะไรวะ
เซ่เด็กกามิกาเซ่เนี่ย
หมายถึงอะไร
เขาจะไม่เขียนจะเขาจะเขียนจา
เออ
ที่เที่ยวบ่อยเหรอ
เออ
เออ
พัทยา
ไม่คือ
เขาให้สนใจคำว่าจา
อ๋อ
หมายถึงว่า
ก็อยากรู้ว่าตอนเด็กๆไปพัทยามาตอนไหนวะ
มึงมาข้ามไปพัทยาทำไม
ไม่แต่พัทยานี่ไปตอน
สีโปรดสีขวาเอ๊ะ
เอ
จริงเหรอ
ถ้าสีชมพูจะเรียกว่าสีชมพิงค์
หรอ
หรอ
สีแดงเรียกแปดไหม
เดี๋ยวมีมีให้ดูของเพื่อนคนหนึ่งตลกสัตว์ขอโทษที่เขียนเยอะไปหน่อยขอโทษครับแต่รู้ใช่ไหมเราใช้เวลาเขียนไปหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีสิบสองวินาที
เออ
คือไม่รู้จะเขียนอะไร
คือไม่รู้
ก็เลยบรรยายเอาว่าตอนนั้นมันเป็นยังไง
เออ
นั่นแหละก็สมัยก่อนก่อนที่จะมีมือถือก็จะอะไรแบบนี้แบบเป็นการเขียนนู่นนี่แล้วก็นั่งอ่านกัน
อ่า โอเค
แล้ว friendship มันจะเป็นแบบของของปอยที่เราเคยอ่านมาด้วยเหรอขอให้โชคดีในอนาคตนะเพื่อนพอปิดเทอมเปิดเทอมมานั่งอยู่ข้างๆ <laughs> อ้าว ทำไมต้องอวยพรไกลจังอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าสักตอนหนึ่งเรา friendship ดี friendship ไลน์ไหม เออเหมือนรีวิวสมุดพกอ่ะอันนี้รีวิว
เออ
เออยังอยู่ไหมวะ
friendship
เออ
อยากรู้ต้องไปค้นดู
นั่นดิไม่รู้เลย
ของปอยมันที่มีอยู่อ่ะมันคือม หกเว้ยแล้วเขียนบนเสื้อ
อ๋
อ๋อแล้วไปไหนแล้ว
เอออยู่ที่บ้าน
อ
อ๋อยังอยู่เหรออ๋ออ๋อ
เออไม้ยังเก็บอยู่
โรงเรียนน้องวัยก็เขียน
เหรอ
อืม
โรงเรียนก็เขียนไหม
เขียนแต่ว่าก็ดันเอาเสื้อตัวที่ใส่ไปโรงเรียนอ่ะเขียนมันก็เลยเหม็นก็เลยทิ้งไปแล้ว
อืม
Friendship Friendship
หมดลงตั้งแต่
ทุกวันนี้มันจะมีความรู้สึกกลัวว่าจะไม่ได้เจอเพื่อนแบบเมื่อก่อนอีกไหมวะเพราะว่าเด็กๆทุกคนมันก็มีมือถืออะใช่ป่ะ
เออ
ตอนนั้นมันมันมันเขียนด้วยความกลัวจริงๆว่าแบบ
เดี๋ยวจะไม่ได้เจอแล้ว
เออที่บอกว่าเออโชคดีนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบมันรู้สึกงั้นจริงๆเพราะว่ามันมันรู้สึกได้เลยว่าไอ้เหี้ยจะไม่ได้เจออีกแล้ว
อืมอืม
ต่อให้อีกเทอมนึงจะมา
นั่ง
<laughs> นั่งติดกัน
นั่งข้างกัน
แล้วไอ้เพลงกว่าจะรักอ่ะมันคือมันมันกว่าจะรัก
เออ
ทัชมาก
จริงๆ
เออ
อ่าโอเคนี่คือ friendship
โอเค
อ่าของปอยของปอยสมัยเด็กๆเนี่ยตอนประถมอะทุกเสาร์อาทิตย์ปอยจะไปเรียนบาสเกตบอลบ้านเรามันไม่ได้อยู่ไกลโรงเรียนมากมันห่างประมาณแบบหกร้อยเมตรอะไรอย่างนั้นนะคนอื่นเขาจะแบบให้พ่อแม่ไปส่งใช่ไหมของปอยไม่ปอยปั่นจักรยานไปเอง
อืม
อ
อ๋อเหรอ
เออปั่นืจักรยานสีแดงที่ม้าซื้อ
ม
เหรอ
ให้อ่ะเออ
แล้วม้ายอมให้ปั่นเหรอ
ปั่น
เหรอ
เออก็ปั่นทุกเสาร์อาทิตย์เลยมันจะเรียนประมาณแบบว่าห้าโมงเลิกหกโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาปั่นไปอ่ะเราก็จะมีรูทเดิมที่เราปั่นอยู่ปกติอ่ะเออคือปั่นแต่รูทเนี้ยจนแบบเซียนอ่ะแล้วพอปั่นจนเซียนก็รู้สึกว่ารูทเดิมที่เรามีเนี่ยมันไม่ท้าทายเลย
เออ
เออเราก็เลยต้องเปลี่ยนรูทใหม่บ้างคือผังเมืองของหาดใหญ่มันเป็นแบบมันเป็นกริดเว้ยมันเป็นตารางอะซอยทุกซอยมันถึงกันหมดอ่ะ
อ่า
อืม
เออ
อ่า
แบบบาร์เซโลนา
ใช่ใช่แบบเรื่องบาร์เซโลนาอย่างนั้นปอก็เลยไปรูทหนึ่งตอนเด็กๆก็ไม่รู้เรื่องว่ารูทไหนอันตรายหรือไม่อันตรายเป็นรูทหลังบ้านเราเป็นรูททางไปพักดีอ่ะแล้วก็ปั่นไปพอปั่นไปประมาณกลางซอยอยู่ๆก็มีเสียง
อืม
<laughs> แรกเนี่ยกูหันชึบเลยพอหันชึบไปเย็ดแม่หมาสี่ตัววิ่งไล่ <laughs> คือจากก้นที่ติดเบาะอยู่อย่างนี้นะติดไม่ได้แล้วคราวนี้ขึ้นแล้วลุกขึ้นมาปั่นอย่างนี้แล้ว
ยืน เออ บอยนี่เป็นคนที่โดนหมายิกบ่อยมากเลย
<laughs> บ่อยนะนะ
หมากับไก่
หมากับไก่
<laughs> ก็รีบปั่นไปเลยแล้วก็วันนั้นก็ถึงถึงโรงเรียนก่อนที่ป๋าจะมาก่อนที่คุณครูจะมา
อืมอืมอืม
<laughs> ก็ประมาณที่ประมาณนี้
แล้วหลังจากนั้นยังปั่นรูทนี้ไหม
ไม่ไม่ปั่นแล้ว <laughs> ก็ความท้าทายมันอาจจะไม่ต้องมีตลอดเวลาก็ได้
ตอนเด็กๆก็คือปั่นจักรยานไปเรียน
โอเค
จะมีกิจกรรมหนึ่งที่เด็กต่างจังหวัดเนี่ยต้องเคยเจอในการที่ไม่มีมือถือ
อืม
และต้องนั่งทำสิ่งนี้นานมากก็คือการนั่งรถจากต่างจังหวัดมากรุงเทพหรือจากกรุงเทพไปต่างจังหวัด
อ๋
อืมอ่าใช่ใช่
เออ เออทุกวันนี้พวกเราอ่ะก็คือนั่งเล่นมือถือใช่ป่ะแต่สมัยก่อนไม่มีมือถืออะทำอะไร
อ เออ
อ่านหนังสือการ์ตูน
อ่านการ์ตูน
เหรอไม่เมารถเหรอ
เออ ไม่อะต้องอย่างนี้
เออต้องอ่านตั้ง
ต้องอย่างนี้
<laughs> ต้องอ่านตั้งตั้งคนถึงอ่ะ
อ่าถ้าอย่างนี้อะเมา
เออสิ่งที่ก๊อทำก็คือว่ามันก็จะมีเสาไฟใช่ไหมมันรถมันก็จะผ่านเสาไฟไปเลยใช่ป่ะก๊อก็จะมีคิดถึงตัวการ์ตูนอ่ะเป็นตัวโซนิกอ่ะก็จะวิ่งอ้อมเสาเงี้ย
แล้วเห็นเหรอ
ไม่มันไม่เห็นหรอกแต่มันก็นั่งมองเสาไปอ่ะแล้วในหัวก็จะมีโซนิกอ่ะวิ่งแบบวิ่งอ้อมแบบจุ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 บกรุงเทพหาดใหญ่สิบสองชั่วโมงอ่ะกูว่ามีประมาณแปดชั่วโมงอ่ะที่นั่งเงี้ย
เออ เออ เออ
แล้ว
แล้วมันเลิกทำตอนไหน
ตั้งแต่มีมือถือก็ไม่เคยเห็นโซนิกเหี้ยนี่อีกเลย
ไม่หมายถึงว่าพอนั่งนั่งอยู่แล้วเออนานเกินไปแล้วก็เลยหยุดทำหรือว่ายังไง
<laughs> มัน มันคงไปคุยอะไรกับคนอื่นอ่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งของกอ
แล้วปอยก็ทำเหมือนกันอันนี้รอไม่เห็น
ทำได้
อืม
เคยทำไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้นเลย
จริงเหรอ
ของปอยเป็นของปอยเป็นตัวเลย
เออ
ก็แล้วแต่ว่าเราตอนนั้นเราชอบการ์ตูนเรื่องอะไร
โอ้นี่เขาเปลี่ยนตัวละครได้คุณมันกาก
เออของบอลมันจะเป็นแบบถ้าเจอป้ายมันจะฟันป้ายเว้ย
อ๋อ
อ๋อโหมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
นี่เป็นที่มาของฟุตนินจา ที่มาของฟุตนินจาในตอนนั้น
พอพูดถึงขับรถของผู้หญิงมันไม่มีแล้วของเราก็จะเป็นการเปิดเทป
อืม เออ
เปิดเทปแบบว่าวนไป
อืม เออ
เฮ้ยจิ๋วทันเทปเหรอ
ท
ทั
ทัน
น
น
ดีก็บนรถไง
ยุคนั้นไม่มีมือถืออ่ะแล้วถ้าพวกเราทะเลาะกันว่าจะเอาอะไรสิขาดมันจะไปตกอยู่กับไอ้จิ๋วอ่ะ
อ่ะ
จำได้ว่าซื้อเทป ดี ทู บี มาแล้วโดนทุกคนโขกสับ ว่าซื้อมาทำไม
ของบอยก็ซื้อนักร้องดังช่วงนั้น
อืม
ดิจิมอน
อ๋อ
<laughs> คือเมื่อก่อนในเซเว่นมันมีขายเทปเว้ย
อืม
แล้วมันจะเป็นแบบว่าตะกร้าหมุนอะแล้วมีเทปเสียบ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 อยู่หลายๆอันเก้าสิบเก้าบาท
เออ
หรอโหลืมไปแล้ว
ใช่
ก็แพงอยู่นะสำหรับยุคนั้นเก้า
อืม
เออ
สิบเก้าบาท
ใช่เพลงเพลง
เออเออ
แต่อัลบั้มที่หนึ่งในดวงใจของบ้านเรา
อืม
น้องพูดพร้อมกัน
อ่า
หนึ่ง สองสามลีโอพุท
แค ท
ไม่ใช่ลีโอพุทเหรอ
อะไรอะ
มอส
แคท
โอ้แคทก็ก็ก็
เออแค่
เออ
ใช่
ก็บ่อยลีโอพุท
ตอนนั้นว่าพี่เบิร์ดอัลบั้มอัลบั้มพรปีใหม่
สรุปไม่มีที่หนึ่ง
สามอันเนี้ยเออใช่แต่พี่มอสเนี่ย <laughs> ไปเอาเทปใครมาวะ มึงไปเอาเทปใครมาฟังอะ
ไม่ได้ฟังเหรอพี่มอส
ตอนไหนวะ
อ่ะนี่คือกิจกรรมตอนนั่งรถ
โอเค
น้องไม่มีหนึ่งอันก็คือสมัยก่อนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอ่ะจะไปร้าน gift shop ทุกวัน
เออใช่ไอ้จิ๋วชอบไปร้าน gift shop
คือเมื่อก่อนพอเราเลิกเรียนอ่ะมันเพิ่งบ่ายสามเองไงมันก็จะเร็วเกินไปเราจะกลับบ้านแต่มือถือเราก็ไม่มีเราจะทำอะไรสิ่งที่จะทำหลังจากเลิกเรียนก็คือจะเดินไปร้าน
อืม
gift shop ทุกวันแล้วในร้านก็เล็กแค่แบบเล็กกว่าห้องเนี้ยเออแล้วก็เดินอยู่ในนั้นทุกวันสิ่งที่เขาจะขายก็จะมีแบบเป็นกล่องไม้ที่มีตุ๊กตาหมีอยู่ข้างในแล้วเปิดไฟได้อะเคยเห็นปะแล้วก็เป็นแบบห้องนั่งเล่นเป็นห้องครัวเป็นเซต
เออ อ๋อ ชอสตาร์ชอสตาร์
ชอสตาร์ร้านชื่อชอสตาร์
อ่า
แล้วชอสตาร์หลังๆนะขายเครื่องกรองน้ำ
เครื่องกรองน้
<laughs> กูงงเลย
แล้วล่าสุดเจ๊งไปแล้วด้วยปิดไปแล้ว
เออ
แล้วไอหมีนี่นะถ้าใครที่ซื้อให้แบบคนที่เราชอบจะเป็นที่แบบที่เรื่องลือนี่อีนี่มีเงิน
ำอืม เออ
เหรออย่างนั้นเลยเหรอ
อีนี่มีตังค์เงิน
ใช่ใช่
แล้วเขาจะไปเมาส์มอยอย่างนี้เหรออ๋อ
คนนี้ ใช่ใช่มันไม่มีอะไรทำไง
อืม <laughs> ไม่มีมือถืออะ
เออก็เมา
แล้ว แล้วทุกวันน่ะสมมุติว่าถ้าเราเล็งเซตห้องครัวอันนี้ไว้อุ้ยเป็นตุ๊กตาหมีที่อยู่ในห้องครัวอยากซื้อให้อยากซื้อให้ก๊อจังอะไรเงี้ยก็จะไปดูทุกวันเออเก็บเงินซื้อให้ได้เมื่อก่อนเจ๊บางเคยซื้อหอยใช่ไหม
หอยสีชมพูให้พี่จูที่เป็นนักบาส
เออ
สองร้อยกว่าบาทจำได้เขาก็แบบเคลมว่าเออมันเป็นความรักบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเออก็
ส เป็นอันชิ้นประมาณแค่ไหนขนาด
มันเป็นกล่องประมาณประมาณเนี้ยข้างในอ่ะมีหอยอยู่อันนึงเปลือกเป็นเปลือกหอยแล้วก็เป็นไข่มุกแล้วก็เป็น
เออ
สวยเลยอืม
หินแค่เนี้ยอืม ต้นทุนประมาณ สิบสามบาท
ไม่ไม่ ไม่กำลังคิดว่าสองร้อยกว่าบาทอะถ้าทุกวันนี้ไอ้นี่ยังขายอยู่อ่ะ
อืม
ก็ยังราคานี้ยังได้อยู่เลยนะ
ยังได้สองร้อยกว่าบาทอืม
เออ
แพงเหมือนกันนะ
โอ้สมัยก่อนแพง
แสดงว่ามันแพงเหมือนกันนะ
ใช่
เออ
แพง
นี่แหละเลิกเรียนแล้วก็เดินไปร้าน gift shop ทุกวัน
โอเค
โอเค
เวลาเราเข้าห้องน้ำ
อืม
ปัจจุบันเราก็เล่นมือถือใช่ไหม
เออ
เออสมัยก่อนตอนบอยเด็กๆอ่ะปอยเข้าห้องน้ำอ่ะปอยเล่นของเล่นนะเว้ย
ไอ้ ไอ้มวยปั้มตั้มตั้มนั่นน่ะนะที่นอนเล่นบนเตียงอะนะมันไปสู้กันในสนามนั้นด้วยเหรอ
สนามเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วว่าอันนี้มันบนบกสนามนะมันในน้ำ
อย่า
เดี๋ยวนะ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 โอ
สนาม
น้ำไหน
เคโอเค โอเคเรามาทวนข้อมูลกันสักครู่น้ำไหน
ด่านดินเหนียว
เดี๋ยว
เป็นทะเลสาบเป็นทะเลสาบเมื่อก่อนบ้านเก่าอ่ะบ้านแรกอ่ะมันจะเป็นห้องน้ำมันจะเป็นแบบนั่งใช่ป่ะนั่งขี้อย่างเงี้ย
อืม เออ
นั่งยอง
นั่งยองเออ
แล้วข้างๆอ่ะมันจะเป็นเอ่อถังใส่น้ำ
อืม
แล้วก็เปิดน้ำก๊อกแก
อืม
เออนี่แหละคือสนามต่อสู้
เดชะบุญ กูเกือบแล้ว
ก็
สนามเดียวใช่ไหม
สนามเดียวสนามเดียว
สนามเดียวไม่มีทุ่มออกมานอกสนาม
ถ้าทุ่มออกมาแล้วไปเผลอลงเผลอลงอีกสนามนึงก็ต้องจบเกม
โดน นัตติงก็พากไม่ถูก
เวลาเอาของเล่นเข้าไปเนี่ยเราก็เลยต้องหาของเล่นที่มันแบบเบาๆ
จะไม่แก้เรื่องประโยคเมื่อกี้หน่อยเหรอ
เออ
อะไร
ว่าถ้าปล่อยไอ้เรื่องขี้ลงไปด้วยเนี่ย
ก็เล่นไปด้วยขี้ไปด้วยไง
ก็เอาเอามือที่เปื้อนขี้ลงไปใน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ขี้
อ๋อ
ขี้แล้วก็เล่นของเล่นอย่างนี้
เออก็เล่นอย่างนี้
โอเค
ไม่ไม่ได้ขี้แล้วเอามือล็อก
โอเค เออ
เออ
เข้าเข้าใจเป็นอันนี้
ไม่ได้สิ
โอเค
แล้วก็กิจกรรมที่มันที่เล่นกันเนี่ยก็คือเป็นมวยปั้มตอนนั้นคือว่าชอบมวยปั้มมากเอาสามตัวนี้มาปั้มกัน
แล้วชอบมวยปั้มนะชอบคนเดียวไม่ว่าเอากูเข้าไปเล่น
ก็เมื่อก่อนอะเรายังไม่มีของเล่นประจำกาย เราก็ต้องหาของเล่นที่มันยังเล่นแบบแล้วเราอินอะคือจิ๋ว
โคตรลายนอนด้วยอ่ะบนเตียงอ่ะ แล้วพากไปด้วยมาเลยครับ ไป โคตรลายแล้วกูเป็นตัวเล็กๆ
เล่นไปเล่นมาแล้วมันแบบว่าอาจจะเกินเลยกรรมการเขาก็ไม่พอใจทำอะไรไอ้ปอย มามาขึ้นมา
แล้วมันจะมีนับหนึ่งสองสามใช่ไหม เวลาเรางัดงัดลงไปแล้วหนึ่งสองโอ้โหไม่ได้ กูไม่นี่เลยมึงทำอยู่คนเดียว
ไม่ไม่ได้เกมมันจะจบไวไปไง
แต่จิ๋วอะเป็นเอาจริงๆน่าสงสาร ชีวิตที่ผ่านมาน่าสงสารมากก็เรียกว่าก็นับถือนะที่ที่ยังคุยกันอยู่ทุกวันเนี้ย นับถือใจนะ
อ่าโอเคนี่คือตอนอึทำอะไร
อันนี้ไม่เคยทำเองแต่ว่าเห็นผู้ใหญ่ทำก็คือการขับรถแล้วเมื่อก่อนมันไม่มี Google Map แล้วเคยเห็นไหมว่า Map สมัยก่อนมันเป็นยังไง
เป็นแผนที่ฮะ
อืม
จริงเหรอ
ตามรถอ่ะตามช่องที่เอาไว้เสียบหนังสือเสียบน้ำอ่ะมันก็จะมีแผนที่อยู่
เออ
ไป
เหรอ
ใช่ใช่
ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยภาพที่จำได้เลยนะกูดึงออกมาชุบเป็นกระดาษใบประมาณ เอ ห้า แต่แต่ว่ายาวๆหน่อยเออหยิบมาดูแต่ว่าแผนที่เนี้ยมันบอกอ่ะน่าจะทั้งประเทศอ่ะ
อืม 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 <laughs>
ซึ่งมันใส่อันเนี้ยมันก็ไม่เห็นถนนใช่ป่ะมันก็จะเริ่มชึบชึบแล้วก็
อืม กลางไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วก็ ดูแบบทีในรถเมื่อก่อนอ่ะคือแม่งแบบเต็มรถอ่ะ
แล้วเห็นทั้งจังหวัดหรือทั้งประเทศ
มันมันมันมีหลายแบบแล้วแต่
จำไม่ได้ว่ะ อ๋อมันมีหลายจังหวัด
ใช่แล้วแต่เราเลือกซื้อ
เออ เออมันต้องไปซื้อว่าเราจะไปจังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยได้เห็นในเรื่อง
เออ ใช่
Analog Squad อ่ะที่ตอนแรกที่ขับรถแล้ว
อืม ดูแผนที่
แล้วหลงแล้วดูแผนที่อ่ะก็เลยต้องจอดรถอะเพื่อเอาแผนที่ลงไปวางไว้หน้ารถแล้วก็ดูอะเมื่อก่อนก็ทำอย่างนี้จริงๆ
อืม อ
เอื
ม
อแล้วก็ดูว่ามันถนนไหนแล้วทุกวันนี้มันง่ายตรงที่มันจะมีจุดสีฟ้าบอกใช่ป่ะว่าเราอยู่ไหนแต่เมื่อก่อนในกระดาษนั้นไม่มีนะ
เออ เออ เออเราไม่รู้
เออ เออ
เออก็ต้องหาให้เจอก่อนว่ามันมาถึงไหนแล้วคือแมปพวกนี้นะพวกเราไปดูนะถ้าไม่มีความรู้ก่อนนะโหดูไม่รู้เรื่องเลย
เออ อืม อืม อืม
เออ
เออมันต้องมีความรู้ด้วยถึงจะดูได้
โอเคดูแม
โอเ
โอเค
ป
ค
เออแต่การมี จี พี เอส เข้ามาในชีวิตนี่ก็เป็นอะไรที่ง่ายดาย
เออ
มากเลยนะซึ่งแน่นอนเราใช้กับค่าย้
อืม เอ ยอ่าซ้อมซ้อมซ้อม
อ๋อสองสอง อ่ะ
ของเจ๊
อืม
ก่อนที่จะมีสมาร์ทโฟนใช่ไหมคือทุกวันนี้เราเมมเบอร์แต่สมัยก่อน
อืม
no no
เฮ้ยอันนี้
หยิบสมุดจด ลิ้นพันไอ้เหี้ย
<laughs> สมุดถด สมุดถดโทรศัพท์
หยิบสมุดจดโทรศัพท์ออกมาแล้วเป็นเล่มเล็กๆประมาณแบบอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็จะมีแบบช่องชื่อแล้วก็ช่องเบอร์โทรแล้วก็เฮ้ยเธอเธอขอขอเบอร์หน่อยก็
อืม
อ่
จะเขียน
อ๋
า
ลงไปในสมุดอัน
อ่
อแล้วก็จะเป็นเบอ
นี้
า
ร์บ้าน
<laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์บ้าน
เออแต่ว่ามันมี advance กว่านั้น
อ่า
มันจะมีรุ่นที่มันเป็นปกกับท้ายเป็นแม่เหล็ก
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่
แล้วดึงฟืดออกมามันก็จะเป็น
เออ
หน้าแต่ละหน้ามันออกมาอย่างนี้
ใช่ใช่
แล้วแบบก็ก็เคยเอาไอ้สิ่งเนี้ยไปตามเบอร์เพื่อนที่โรงเรียนว่าแบบเฮ้ยเพื่อนเบอร์อะไรเขียนให้หน่อยเขียนให้หน่อยให้มันครบเออ
หรอ หรอเขียนครบเลยเหรอ
เออเหมือนสะสมโปเกมอนอ่ะ เออให้เพื่อนเขียนมา
มึงก็ชอบสะสมเนาะ ประมาณนี้
อืม
อันนี้ก็คือวิธีการเมมเบอร์สมัยก่อน
โอเค
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งเราเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถทำสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากนั่นก็คือการดูหนังในสมาร์ทโฟน
เออ
อืม
แต่ก่อนจะมีสมาร์ทโฟนเราก็รู้แล้วว่ามันดูถ้าดูในมือถือไม่ได้ก็ต้องไปดูที่
ทีว
ทีวี
ี
โรงหนัง
อ่ะ <laughs> ก็บอกแฟนบิ๊กซีนีม่า
อ่ะโรงโรงหนังหรือทีวีก็ได้อ่ะ
อืม
เออเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าหนังเรื่องไหนกำลังจะฉาย
อ๋อ
เออวิธีที่คลาสสิกมากมีอยู่สองวิธีวิธีแรกเนี่ยยังยังพอจะเห็นอยู่ตามต่างจังหวัดก็คือการที่เขาจะเพ้นรูปขึ้นมาใหญ่ๆแล้วก็แปะบน
อ๋อ
อ่า
บนรถกระบะ
แปะบนข้างทางหรือว่าบนรถกระบะ
เออ
แล้ว
บิลบอร์ด
เออแล้วก็ขับรถกระบะเนี่ยไปรอบเมืองแล้วก็ประกาศไปเรื่อยๆ
เออ เออ
ใช่ใช
เอ่ อ
แล้วไปประกาศจะเป็นเสียงแบบใหม่หนังเรื่องใหม่
เออสตีเวนสปีลเบิร์กนำเสนอ
เออ
จูราสสิกปาร์คภาคสอง แต่อีกวิธีหนึ่งที่คนอาจจะลืมกันไปแล้ว ไม่รู้เมืองอื่นเป็นไหมนะ แต่ที่หาดใหญ่เป็นอย่างนี้ ก็คือว่าโรงหนังอ่ะจะมีห้องห้องหนึ่งเป็นห้องโปสเตอร์หนังที่กำลังจะมาใหม่
หรอ
เฮ้ยจริงเหรอจำไม่ได้อะ
เออเออ แล้วมันคือห้างโรบินสัน สมมติสมมติว่านี่เป็นห้างใช่ป่ะ ก็เปิดประตูเข้าไปในห้องนี้ห้องห้องเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
มืดไหมห้องนั้น
และนี่ประตูมืด เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ใช่ป่ะเป็นเป็นห้องสี่เหลี่ยมใช่ป่ะ
เออ
ก็มีประตูเปิดเข้ามาแล้วตรงกลางก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรบอย เป็นเสาเหรอ ใหญ่ๆอ่ะ แล้ว
อืม
อ่า
ทั้งสองทั้งสองฝั่งมันมันก็จะเดินรอบได้ใช่ป่ะ เพื่อออกอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทั้งสองฝั่งก็จะเป็นโปสเตอร์หนังที่กำลังจะฉายแล้วก็จะเขียนวันที่ไว้
อ๋อ
เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์เลยมาเดินแล้วก็ดูว่าเรื่องอะไร แล้วดูกันแบบดูนานอ่ะ
เออ
ดูแบบยืนดูโปสเตอร์ ยืนแบบ
น่าดูจังเออเพราะเมื่อก่อนเราดูตัวอย่างหนังไม่ได้อยู่แล้วไงเออ
เออ เออ เออใช่ แล้วก็เดินออก โอเค
อ่าโอเค
พูดพูดถึงหนังโป๊ก็ขออีกเรื่องนึงเมื่อก่อนตอนก็ปีหนึ่งมันสมาร์ทโฟนมันก็ยังไม่รุนแรงขนาดนั้น
ปีหนึ่งเลยวะ
เออ โทรศัพท์ก็เป็นห้าสามหนึ่งศูนย์
อ่าอ่า
เออ
โนเกียเอ็กเพรสมิวสิก
อ่า
โนเกีย
อืม
เอออินเทอร์เน็ตในการดูหนังโป๊มันก็ยังไม่เยอะขนาดนั้นใช่ไหมสิ่งที่ทำก็คือตอนไปอยู่หอด้วยกันกับรุ่นพี่แก๊งหนึ่ง
อืม
แก๊งนี้ ใช่แก๊งนี้ปะ
นั่งอยู่ตรงนี้ไหม
ใช่คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ปะ
ไปอยู่เป็น คือในชมรมมันจะมีมันจะมีแก๊งผู้ชายแก๊งหนึ่งที่ก็แก๊งผู้ชายอ่ะเออเจ็ดแปดคนแล้วก็ไปอยู่หอด้วยกัน
เออ
เปิดเข้าไปปุ๊บปิดประตูบึ้มมันจะเป็นบันไดขึ้นชั้นสองใช่ป่ะแล้วขอบบันไดมันจะมีมีปูนยื่นออกมาเป็นขอบบันไดอ่ะทุกอนูอ่ะแม่งเป็นหนังสือโป๊เรียง
เออ
เรียงขึ้นไปอ่ะถึงชั้นสองเปิดเข้าไปในห้องน้ำไอ้ตรงข้างหลังชักโครกอ่ะแม่งเป็นหนังสือโป๊วางอ่ะมีสองห้องน้ำไอ้ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีบันไดก็มีไอ้เหี้ยแม่งทุกที่
เรียกว่าเป็นฮาเลม
เล่ม
ฮาเลมหนังสือโป๊
อาเล่มแล้วก็เป็นสิ่งที่แน่นอนก็คือแม่งจะมีบางเล่มที่แจ็คพอตแตกแม่งก็จะเหนียว
อี
อ่า
จริงเหรอ
หน้านั้นมันก็จะเหนียว
ตอนนั้นเราตอนแรกน้องพลอยคิดว่าเขาเป็นมุกกันเฉยๆอะ
มี
จริงเหรอ
มันก็จะมีบางหน้าที่เหนียวก็จะไม่รู้ว่าเพราะมันอยู่กันหลายคนก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยแม่ง
คือมัน
แม่
ใครทำ
คือ
งเหนียวแม่งเหนียวใคร
เอ้ยแต่อีกอันนึงอีกอันนึงที่แบบสมัยนี้เราเล่นเกมในโทรศัพท์ใช่ไหมก็เขาจะเล่นเกมในหนังสือพิมพ์
อ่
อ๋อ
อ๋อ
ก็ชอบเล่นแล้วทุกฉบับทุกวันมันจะต้องมีลายมือมันอะเออ
า แล้วมันเป็นเกมอะไรในหนังสือ
มัน
มันเรียกว่าอะไรวะที่มันให้ใส่คำอ่ะ
ก็คอสเวิร์ดมั้ย
เออ
มันมีเกมหนึ่งที่เล่นบ่อยเอาปากกามาวาดหน้าคนอะ
เออ
<laughs> แล้วเขียนแคปชั่นอะ <laughs> ม้าโดวาดบ่อย
สมัย เหรอ
แล้วเวลาลูกเวลาลูกลูกวาดม้าจะบอกว่าเดี๋ยวนะตอนโตขึ้นนะจะมีคนมาวาดหน้าเธอ
เออ
ก็
เรียกว่าเป็นพื้นฐานของ Photoshop ได้
อืม
เออได้ก็ได้
ไหม
เออ
เออก็สามารถปรับตาให้เหล่อะไรอย่างนี้ก็ได้
คือมันจะมีวิธีวาดพื้นฐานอยู่ก็ก็คือสมัยก่อนหนังสือพิมพ์มันจะมาส่งที่บ้านทุกวันใช่ไหมแต่อ่านจบแล้วแล้วจะทำยังไงกับหนังสือพิมพ์เราก็จะทำการวาดเข้าไปมันก็จะมีฟัน
อืม
ฟันหลอ
ฟันหรอ
จมูกจมูกโต
โยกโตผมยาวอ่าจาก
น่าโกรธ
อ่ะหน้าโกรธหน้าโกรธหน้าโกรธหน้า
น่าโกรธ น่าโกรธ
แล้วก็มีแบบมีเลขบวกอ่ะ
โกรธ
เออเหงื่อไหล
เออคืออะไร
เออเหงื่อไหลเหงื่อไหล
เหงื่อไหลเหงื่อไหลแล้วก็ต้องพูดคำส้นตีนส้นตีนออกมา แค่นั้นก็เพลินมากแล้ว
เออ
ก็หมดวันแล้ว
เออ
มันมีอันหนึ่ง
ใช่
มีอันหนึ่งของกอแต่ว่าไม่ได้ว่าจริงจังนะก็คือเหมือนตอนนั้นอ่ะอ่านข่าวเว้ยตอนนั้นก็ไม่ได้เด็กอะโตแล้วนะอ่านข่าวบัวชมพูฟอร์ดแต่งงาน <laughs> กออะไรหนังสือพิมพ์เนี่ยมาตั้งกากบาท <laughs> ไม่ยอมรับ
โกรธ
ตอนนั้นโกรธไหม
ตอนนั้นบัวชมพูฟอร์ดคือที่หนึ่งในใจ
เออ
คืออิงค์วรันธรอ่ะเออ
เอออีกตอนยุคนั้นใช่ใช่
เออ อืมใช่ใช่แล้วเมื่อก่อนน่ะดูละครในทีวีใช่ไหมคนก็จะดูกันเยอะมากเพราะมันไม่มีมือถือให้ดูแล้วก็พอดูจบมันก็จะแบบ สัตว์ต่อไปมันเป็นยังไงวะ
อืม
ก็จะมาอ่านตอนต่อไปในหนังสือพิมพ์ได้
แล้วมันเหมือนกันเลยเหรอ
เหมือน
อ้าวแล้วอย่าง
เฮ้ยไม่แต่มันมันมีความต่างเล็กน้อยแหละในในแง่ว่าเขาจะเอาไปทำเป็นอะไรแต่ว่ามันอันนี้มันเป็น
เออ detail
อ๋อ
นิยายอ่ะ
อ๋อ
เออแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
มันก็จะเร็วกว่าทีวีสองสามตอน
เมื่อก่อนม้าชอบอ่าน
อ๋อ
ไอ้บทละคร
เออ
บทละครใช่ไหม
เนี่ยเอ
เออแล้วก็เออมาก็ให้กออ่านตั้งแต่เด็กๆเขาก็อ่านเออ
อ
อืม
อ่ะโอเค
อ่ะ โอเค
ประมาณนี
โอเ
้
โอเค
ค
อ่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมเรื่องราวในยุคก่อนที่
อืม
จะมีสมาร์ทโฟนเนี่ย
อืม
เราทำอะไรทดแทนการมีสมาร์ทโฟนบ้างสิ่งที่ได้จากการเล่าวันนี้ก็คือเมื่อก่อนมันทุกวันนี้ไม่ได้เล่นมือถือนะ
เออ
จะเป็นจะตาย
อืม
แต่เมื่อก่อนอ่ะมันก็สนุก
เอออยู่ได้มีอะไรให้ทำตลอด
เอ อ
อืมใช่ได้
อืม
เอ้ยไปไหนอ่ะ
สนุก สนุกดี
อ๋อ
เอ้าจมจมลงไปอีกแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันรวมอยู่ในมือถือเครื่องเดียวแล้วจะดูหนังจะอะไรนะเออ
อืม เอออ่ะโอเคอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องก่อนจะมีโทรศัพท์มือถือครับผม
อืม เย้
อัปเดตข่าวหน่อยนี่เดี๋ยวสิ้นเดือนเรามีเล่าเข้าตะแบบไลฟ์
อ๋อ
เอ้ย
โอเค
คุณนี่เข้าเหมือนคุณกิติเลย
หลังๆดูรายการจริงจังเยอะ แต่ไปทางตลกนี่บางทีก็รับยาก ดูชักแทงดูหน้าเน็ก
ไปดูไปดูไอ้
มัน
อะไรวะ
มึงก็ดูอยู่กับกูนั่นแหละ ดูอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
เอาก็เดี๋ยวสิ้นเดือนช่วงสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวจะมาประกาศอย่าง official อีกครั้งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเล่าเข้าตะแต่เป็นแบบไลฟ์
อืม
อืม
ให้ดูกันก็
อืมตอนนี้ที่วางเอาไว้ ไม่รู้จะได้จริงไหมนะก็คือวันพุธสุดท้ายของเดือน
อ่าใช่
อ่า
เออ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเทปนี้ออกก็น่าจะก่อนพุธสุดท้ายนั้นใช่ปะ
ใช่ใช่
ซึ่งมันก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมหนึ่งทุ่ม
อ่า อ่า
ติดตามที่ YouTube ของพวกเราเราจะไลฟ์
อ่าอืม อืม
แบบจริงจังเป็นเล่าเข้าตะแบบไลฟ์
อืม อืม
นะ
อืม
แต่จะเป็นหัวข้ออะไรหรือจะเป็นคอนเทนต์ประมาณไหนให้รอดูอีกที
อืมโอเค
อืม โอเคก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้เขาชอบคลิปนี้ก็สามารถ <laughs>
เราวันนี้ก็สามารถ กดไลค์กดแชร์
ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
แชร์
แชร์เลย
แชร์แชร์
แชร์
แชร์เลย
แชร์
แชร์
แชร์เลย
แชร์แชร์แช
แชร์แชร์
แชร์แชร์เลยแชร์เลย
ร์แชร์แชร์แชร์